อยากจะกินจนเนื้อบอกฟินทุกคำ รักแม่แม่ รักแม่ รักแม่แม่ คุณหาดูรักจากคุณบอก รักแม่แม่ ยกระดับความอร่อยอาหารหมาแมวออสเทครสไม่เค็มไม่เต็มเกลือและไม่ใส่ทุกคนเสียให้เธอคลายซึ้งจากเด็กไปถึงผู้ใหญ่จะกินจนเนื้อบอกฟินทุกคำ รักแม่แม่
คุณแม่สวยมากนะคะโอ้
ครับผม
นี่ต้องบอกว่าหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะนี่ชาววินนี่แฟนคลับเข้าอยู่แล้วนะคะเคยเห็นในช่องทางโซเชียลอินสตาแกรม TikTok นี่เขามีอินสตาแกรมด้ว่ย
ครับผม ใช ใช่
น้องฮานะน่ารักมากๆเลย
ใช่ครับผมใช่ไหมน่ารักใช่ไหม
นี่ ใช่ค่ะ <laughs> นี่น่ารักจริงๆเลยเดี๋ยว
<laughs> กลัวกลัวเสียงดังนิดนึงอ่า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะ เบาๆนิดนึง
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
<laughs> ไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมได้อยู่นะคะโอเค
ได้อยู่ได้
พูดถึงความน่ารักสดใสของน้องฮานะกันดีกว่านะคะตอนนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วคะ
ครับผม ตอนนี้อายุประมาณ1 ขวบครึ่งครับ
ค่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวใช่1 ขวบ4 เดือนไม่ใช่สิ
ประมาณ
พฤศจิกาพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาใช่4
อ่า
เดือนตกเลข
ปี
ครับผมใช่ใช่ค่รับ 1 ปี
นี นะคะ
4 เดือนครับผม
1 ปี4 เดือนนะคะ
ใช่
ช่วงนี้เป็นไงบ้างเลี้ยงง่ายขึ้นไหมคะหรือว่ายังไงเอ่ย
อุ้ยเลี้ยงง่ายมากครับเลี้ยงง่ายมากถึงแม้ว่าจะดูดิ้นนิดหน่อยตอนนี้แต่ว่า
ค่ะ นี่
เลี้ยงง่ายมากครับผมแล้วก็ผมเชื่อว่าคนเลี้ยงแมวหลายๆคนน่าจะเข้าใจว่าแบบพอน้องแมวเนี่ยอายุประมาณแบบขวบกว่าๆแล้วถ้ายังไม่ได้ทำหมันก็จะเข้าสู่ช่วง
ค่ะ อ่า
ฮีทของน้อง
นี่ต้องบอกว่าพออายุนะคะอาจจะเพิ่มมากขึ้นบางทีนิสัยต่างเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปซึ่งช่วง่นี้เนี่ยพออายุเพิ่มขึ้นเนี่ยมีนิสัยอะไรที่แตกต่างจากเดิมไหมคะ
ใช ครับ มีนิสัยที่แตกต่างจากเดิมไหมมีครับผม
ค่ะ
ก็คืออย่างนิสัยที่แตกต่างจากเดิมเลยเนี่ยก็คือว่าน้องก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ
อ่า
ก็จะแบบไม่อ้อนไม่ขี้เล่นเท่าเมื่อก่อนเนาะ
เมื่อก่อนก็คืออ้อนสุดๆเลย
อ่าใช่เมื่อก่อนก็คือน้องแมวตัวเล็กๆลูกแมว
ในอินสตาแกรมคือแบบ นี่นะคะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแบบโตแล้วก็จะมีแบบความเอาแต่ใจนิดนึงแต่ว่าซะส่วนใหญ่ก็ยังเป็นน้องที่น่ารักอยู่ครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คืออาหารที่น้องกินก็คือตั้งแต่เด็กจนโตก็ยังกินออสเทคเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ นี่ นะคะจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบนี้น่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่า ครับ ใช่ไหม
นี่น้องฮานะมาแล้วนะคะโอเค น่ารักจริงๆ โอ้โห นี่นะคะ
<laughs> ไปแล้ว
<laughs> ค่ะ
อาจจะน่ารักสำหรับน้องแต่ไม่น่ารักสำหรับผมเท่าไหร่
ยังไงคะ
คือผมเป็นคนที่ทำงานเนาะ
ค่ะ
ก็จะแบบออกตั้งแต่เช้าแล้วกลับดึกแล้วทีนี้เนี่ยซะส่วนใหญ่ผมก็จะกลับบ้านประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะแล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ผมกลับบ้านผมก็เข้าบ้านน้องก็หลับแล้ว
อืม
แล้วผมก็เข้าบ้านไปเปิดประตูปุ๊บประตูบ้านผมจะมีสองชั้นอาจจะเป็นเหมือนบ้านหลายๆคนนะก็จะมีประตูที่เป็นประตูแบบประตูไม้อะประตูปกติอะอันหนึ่งแล้วก็ประตูที่เป็นประตูมุ้งลวด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเราอ่ะก็ปิดประตูไม้ แล้วเราก็ปิดมุ้งลวด แล้วเราก็ขึ้นไปนอน หารู้ไหมว่า
ยังไง
เราอ่ะปิดประตูไม้สนิท แต่เราปิดลุงมุ้งลวดไม่สนิท
อ่า
ดังนั้นตอนเช้าเนี่ยพอแม่บ้านมาเปิดประตูเนี่ยเขาเปิดจากข้างนอก
ค่ะ
เขาก็เปิดแค่ประตูไม้จากข้างนอก แล้วก็ประตูที่เป็นมุ้งลวดเขาก็ไม่ได้ไปยุ่งกับมัน
ค่ะ เออ
ซึ่งมันแง้มอยู่นิดนึง
เออ ค่ะ
ไอ้เจ้านี่ตื่น วิ่งออกจากบ้านเลย
โอ้
วิ่งออกจากบ้านเลย แล้วผมก็ตื่นมา พร้อมกับเสียงแม่ว่า แกรู้ไหมว่าเมื่อคืนแกเปิดประตูทิ้งไว้
<laughs>
แล้วผมก็ตกใจหมดเลยผมว่าเอ้าน้องหายไปไหน
เออ ตกใจ
แม่บอกว่าอ๋อเจอน้องแล้ว
ค่ะ
ดีนะมันไม่ได้หนีไปไหน มันวิ่งอยู่ในโคลนอยู่หน้าบ้านนะ
ค่ะ นี่ ดีที่ไม่ได้ไปไหนไกล
<laughs> ใช่คือมันวิ่งอยู่ในสวนหน้าบ้าน แล้วก็ตัวมันก็ดำไปหมดเลย
ค่ะ
แล้วก็เต็มไปด้วยโคลน
นี
ใช่ไหมเจ้าหนู
่
ใช่
นะคะ น่ารักมากๆช่วงนี้ยังคงขี้อ้อนไหมคะ
แง่ แง่
เพราะว่าเคยเห็นคลิปที่น้องเนี่ยไปปลุกคุณPHUWINตอนเช้าด้วย
โอ้ยขี้อ้อนนะผม
บนผ้าห่มเลย
ขี้อ้อนนะบางครั้งก็ทำให้เราเขาเรียกว่าอะไรขี้อ้อนจนเราอดหลับอดนอน อย่างเมื่อวานเนี่ยผมโมโหน้องมาก
<laughs> ยังไงคะ
แต่ว่าผมก็ตื่นมาแล้วผมก็โมโหไม่ลงคือผมอะถ่ายงาน7 โมงเช้า
ค่ะ
ดังนั้นถ่ายงาน8 โมงเช้าโทษทีครับแล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องแบบตื่นเช้าเนาะตื่น7 โมงเนาะเพื่อที่จะไปทำงานให้ทัน แต่ว่าตัวเจ้าเนี่ยมันจะตื่นประมาณตี 5:30 6 โมง
อ่า ตื่นเช้า
มันตื่นเช้า
ค่ะ
สิ่งที่มันทำอ่ะคือโดยปกติคือมันจะไปเคาะตามห้อง
ตามห้องก่อน
เพื่อให้มันเข้าไปนอนในห้องหน่อยตอนเช้าแล้วมันก็จะตื่นพร้อมเราอีกทีประมาณตื่นพร้อมพ่อแม่ประมาณแบบ9
ค่ะ
โมง 10 โมงมันจะขอเข้าห้องตอน6
อ่า
โมงทีนี้วันนั้นเนี่ยพ่อแม่ไม่ได้เปิดประตูพ่อแม่ก็ไม่ตื่นเหมือนกัน6 โมงเช้า
ค่ะ
มีเสียงนี้อยู่หน้าบ้านหน้าประตูผม
อ่า เริ่มแล้ว
แล้วเราก็แบบ6 โมงเช้ ชั่วโมงหนึ่งทำงาน อยู่ไปก่อนแล้วกันขอหลับก่อน
<laughs>
แล้วก็ได้แค่แบบเอาผ้าห่มห่มผ้า
อ่า
อุดหู
คุณครู
แต่อันนี้ก็สู้
สู้
ทำอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
ไม่ยอม
ไม่ยอมทำจนถึง6 โมงครึ่ง
โอ้โห
แล้วค่อยยอมแพ้เดินไปทำไมผมรู้ว่า6 โมงครึ่ง
ยังไงฮะ
เพราะตั้งแต่6 โมงถึง7 โมงอะผมไม่ได้นอนเลย
<laughs> นี่แต่ว่าแพ้ความน่ารักนะคะก็
ใช่ใช่แต่ผลสุดท้ายก็
ค่ะ
ลงไปเจอน้องปุ๊บก็ยอมก็ได้
นี
เออ่
ต้องบอกว่าน้องฮานาน่ารักอยู่แล้วยิ่งขี้อ้อนเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะนี่ที่จริงแล้วมีเรื่องราวมากมายเนาะนะคะให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันด้วยและนี่ดูต้องบอกว่าโหขนสุขภาพดีแข็งแรงมากๆแน่นอนนะคะใครอยาก
ใช่ ใช่ draft 1กับ draft 2ไปวันสองวันที่แล้ว เมื่อเช้าเพิ่งเป็น
ค่ะ
draft ล่าสุดนะครับผมก็ อาจจะ spoil ไม่ได้เยอะแต่ว่าไม่นานครับผมก็ ฝากผลงานเพลงจาก RISER ด้วยนะครับผมภายใน ใกล้มากๆใกล้มากๆใกล้มากๆก็
กลัวหลุดกลัวหลุด ใกล้มากๆแล้ว
เนาะก็รอสัก30 วันแล้วกันเนาะ
นี่
ตั้งชื่อ อ๋อคือให้ตั้งชื่อไม่ได้เรียก PHUWIN ตั้งเนาะโอเค PHUWIN ตั้งชื่อแมวให้หน่อยครับ
นี่ไม่รู้เลยว่าเจ้าของอยู่ตรงไหนนะคะ
เฮ้ย
<laughs> น่ารักจริงๆนะคะ
คือผมมีชื่อแมวอยู่ชื่อหนึ่งนะที่ผมเคยอยากตั้งน้องคณะ
ค่ะ
ก็เผื่อใครอยากจะไปตั้งนะครับผมคือชื่อว่าน้อง ฮิเมะนะครับฮิเมะแปลว่าแบบเจ้าหญิงในภาษาญี่ปุ่นแต่ว่าโดนคนไทยสกัดไว้บอกว่าอย่าตั้งชื่อนี้เลย ครับผมก็แต่ผมก็ยังชอบชื่อนี้อยู่นะถ้าอันนี้ก็เป็นไอเดียได้นะครับผมน้องฮิเมะ
เจ้าหญิง
ยังไงดีครับคุณแม่เอาคุณแม่ผมหายไปแล้ว
นั่นน่ะสิ เอ
ผมตอบแทนแล้วกันคือว่า
ค่ะ
ผมอ่ะ ไม่ได้อยากมีน้องเพิ่ม คือไม่ใช่อะไรนะไม่ได้จะห้ามน้องมีแฟนนะแต่ว่าตัวเรารู้สึกว่าแบบเอ้ยแมวหนึ่งตัวมันเพียงพอแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคุณแม่ของผมเนี่ยเขาอยากมีน้องแมวมาวิ่งเล่นอยู่ในบ้านเพิ่มผมก็เลยบอกว่าแล้วแต่คุณแม่เลย ให้แม่หาคู่ให้ครับผม
ค่ะ
ใช่ซึ่งก็มีเคยมีเพื่อนคนหนึ่งเสนอว่า
อืม
อยากเป็นแฟนกับน้องฮานะเหมือนกันก็คือน้องจูมุ ซึ่ง อันนั้นไม่ได้เนาะเพราะมันพี่น้องกันเนาะ ผิดผีเนาะ